ที่ดินทำเลสวยๆครับ ติดถนน2ด้าน ด้านข้างเป็นถนนหมู่บ้าน อยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็ติดกับเส้นถนนทางหลวงแผ่นดิน ด่านทับตะโกจอมบึงครับ ซึ่งด้านนี้ก็เป็นทางด้านฝั่งทิศใต้ ถือว่าเป็นทำเลยอดนิยมนะครับ น่าลงทุนมากๆเลย ไว้ทำค้าขายก็ได้นะครับ ในแปลงจะมีสิ่งปลูกสร้างเป็นศาลาครับ แล้วก็แปลงนี้ครับ ด้านหน้าเนี่ยกว้างติดถนนถึง 40 เมตร ส่วนด้านข้างนะครับ กว้างมากถึง 79 เมตรเลยทีเดียว มีต้นไม้ใหญ่อยู่ในแปลง ใครอยากจะทำคาเฟ่นะครับ ก็ตกแต่งสถานที่ได้สวยๆเลย ส่วนบริเวณล้อมรอบนะครับ เราก็จะมีแนวกำแพงนะครับ ทั้ง2ด้านเลยนะครับ ตรงด้านนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ทำเลธุรกิจค้าขายเนี่ยลองติดต่อทักทายกันเข้ามาชมนะครับ 2 ไร่เราขายเพียงแค่ 2,990,000 บาทเท่านั้นครับ